เอาละครับแล้ววันนี้วิทยุเทพนะครับผมนี่ วิทยุเทพนะ โลโก้ อู้เสียงไหม เสียงเงียบขนาดเลย ดูครับ อันนี้หาเซลล์ป่ะพี่
หมดแล้วหกเลยนี่
หกวะ
คืออยากตุยตุยบ่
แมน
แต่ว่าสี่สี่พันห้าเนื้อแบบ
อันนี้สี่พันห้าใช่ไหม
แบบอยากตุยตุยอ่ะ
เออเออแต่ว่าแต่ว่า เวลาหงายท้องแล้วเสียงมันสิอารมณ์หนึ่งนะพี่เนาะ ดูดิ เฮ้ยพี่ได้เปิดไอเดนแล้วไหมนี่ไม่ว่าไง ไอ้ก็เปิดเนาะ
ไอเดนสองแล้วซ้ำนี่
เหรอ
เดินสามแล้วเนี่ย
โอ้ ป้าตัวหกเซลล์แห้งปานนี้เนาะ เออไอเดนสามเราคือพี่ แต่คือว่าอะไรครับมัน มันแห้งเลยนี่ เพราะว่าหกหกร้อยเคยฟังแต่เสียงมันดังๆไงพี่
บออันนี้มันเป็นกบ
พูดถึงไง
กบกล้องนีโอ
เหรอ โอ้กบกล่องใช่ไหม
คือ มันสิทดให้เฮานะ
โอ
รอ้บมันสิบ่มาเต็มนะ แต่ว่า มันสิมาชดเชยให้แต่ตอนจังหวะที่เฮาชุด
เหรอ อ่า
คือเฮาเล่นท่าหนักๆนี่ มันสิมาชดเชยให้เฮา
ถ้างั้นนะเอา ลองลองลอง idle idle สองดิ เอาเสียงธรรมดานี่ เออเห็นไหมเวลาไงท้องอะนะเสียงเหมือนรอบรอบมันต่ำๆไงผมก็เลย นี่นี่นี่ นี่ป่ะ
คือมันบื้อเลยเนาะ
เออลอง นี่ นี่ มันก็ได้อยู่แต่ว่า ฟังเสียงนะคือบ่มีแห้งเนี่ยนะพี่ คือมัน โอ้แปลกเว้ย
แต่พอเฮาฮอปนี่มันสิอีกเสียงหนึงนะ
อ่า
ฮอปนี่
แต่ว่าไงท้องอีกเสียงหนึ่งนะ ถ้าไงท้องนะ
เนี่ยที่จริงอ่ะแบงวันเนี่ยก็ตีลังกาได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นมันเป็น
อันนี้ไอเดนหนึ่งบ่
idle แล้ว
อันนี้นะ
เออมันบ่มี normal เดี๋ยวค่ะ
เอาเหรอ
V control เนี่ย
โอ้ โอ้คือมันพร้อมบินเลย
เออ
พร้อมจัดเลย
นะ
เออโอ้มันก็ได้แต่ว่าแต่ว่าแค่ว่ารอบมันเบาลง พอเฮาสุดปุ๊บรอบมันมาให้
รอบมันสิเติม
โอ้แม่ เออ อืม คือเสียงก็ประมาณนี้แหละเออเสียงประมาณนี้ครับ ไม่ต้องไปกลัวครับ จัดอย่างเดียวง่ายๆเนาะเออ
ไอ้เรื่องหนึ่งรอบ พันเจ็ดพันแปด
โอ้
ประมาณนี้แหละ
ชัดเจนแต่ก็ถือว่าน้อย